สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะมื้อนี้ คิดอยาก ไข่ลูกค่ะต้มไว้แล้วแช่ตู้เย็นไว้2 อาทิตย์แล้วค่ะ ก็ทานได้เหมือนเดิมกุ้งดองซีอิ๊ว ตำซั่ว ใส่ส้มผัก บักแตง ข้าวปุ้น คืออยากแบบนี้เด้อมื้อนี้เด้อแม่เจ้าเอ๋ย คุณแม่ขา ปูน้อยหนีบมือ <laughs> ตัวเชื่อมเพื่อนน้องเขาเองค่ะ เลิศบ่สีเลิศบ่ ตำใส่หอยดองค่ะ ขออนุญาตใส่ซอนในจักบาทนะจ้า ปกติใส่มือค่ะ โอเค พริกหวาน ผักดองค่ะ ที่บ้านเรียกส้มผัก ไข่ลูก มันๆมา เข้ากันดีเป็นที่หนึ่ง มาดูสะระแหน่ดูจักบาทดูคนเนี่ย คืองามแท้แปะซาเบิ่งแน่นี่ไม่ได้บ่ดอกอุ้ยงามบ่ ซื้อมา5 บาท ยามนี้มันยามผักเลยค่ะหน้านี้หน้าผักค่ะ ผักไม่แพง แบบยามแพงก็อย่าว่ากันบาดนี้ ก็ให้ เป็นช่วง ชาวสวนเพิ่นได้เงิน ช่วงมันแพงมันว่าผักชีเนาะ โลละ300-400เดี๋ยวนี้ดูสิเตะซะเตะทราย ถือว่าสัน ถือจนสิว่าแม่นแลนแจก เหมือนยาม ถือนะคะ10 บาท ไม่ตั้งหลาย ผักนะ ไม่ใช่ว่าจะปลูกได้ทุกหน้าเนาะ บาง ผักผักหอมป้อมผักอัน ขึ้นฉ่ายเห็นปะ ก็จะมีแบบ การปลูกของมันแต่ขึ้นฉ่ายไม่ได้ปลูกยากเลยค่ะขึ้นฉ่ายอะแต่แพงแพง ต้นหอม งามถือบ้างนะ เขาเอิ้นเป็นโคนนะ ย่านถือตา โคนใหญ่ซ้ำขาเขาขายเนาะเป็นมัดเนาะ20 บาทสัว15 บาท เวลาถูก เดี๋ยวค่อยไปมัดแยก10 บาท20 บาทเนาะ บัดยามแพง อันโคนใหญ่ๆอัน200ว่าแต่มันหวานนะมันถือตามันก็แสบอยู่เด้อ วันนี้ขายตอนกลางเว็นนะ ตอนกลางวัน อยู่บ้าน เลิศ คอร์ด ปีใหม่ วันนี้วันที่ 4 นะ เดือนมกราคมค่ะ 2565 เริ่มนับเข้าสู่พุทธศักราชใหม่ กะตั้งจิตอธิษฐานเอา อยากได้ดี อยากอีหยังกะขึ้นอยู่นำเฮาตั้งจิตอธิษฐาน สาธุเด้อ พุ้นล่ะ เทวดาฟ้าดินเอ้ย เว้าคือบ่ ปีที่แล้วผู้ข้าทุกข์ยากปากหมองแฮงหลาย เฮ็ดหยังกะบ่ขึ้นบ่เกิน เฮ็ดอิหยังกะบ่ฮั่งบ่มีบ่หยัง สาธุ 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 เว้าเองเนี่ย ขอให้มันพ้นผ่านไปภายในปีเก่า ปีที่แล้ว อย่าได้เอาเก็บมาอันนั้นมาอีก ขอให้ลูกสร้างมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ทำมาค้าขายก็ขอให้ได้ให้ดี ขอให้เลี้ยงพ่อแม่ได้ ขอให้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงน้องผู้ข้าได้เด้อ สาธุ อย่าไปลืมคำว่าพ่อแม่ บุญคุณพ่อแม่นี่สำคัญเสมอ บอกเลย เวลาอธิษฐาน เวลาอธิษฐานอิหยังบ่ซ่าง ให้มีผู้มีพระคุณเฮาไว้ ขอให้เลี้ยงพ่อแม่ได้ ขอให้พ่อแม่ได้สุขสำบายเด้อ สาธุ สาธุ ให้ว่าจั่งซี้ เข้าใจบ่ บ่แม่นว่า สาธุเด้อ ปีหน้าปีในก็ขอให้กูได้ผัว ให้งามๆ รวยๆ คือเขา บ่จบ บอกเลย คือฉันว่า บอก เธอสิแบบ เธอสิว่า โอ๊ย โลด ขอให้เทวดาฟ้าดินเด้อ ซ่อยเหลือผู้ข้า ปกปักรักษาผู้ข้า อย่าให้เป็นหยัง ขอให้โชคให้หมาน ร่ำรวยเงินทอง ขอให้ได้มีเงินทองอันเลี้ยงจุนเจือครอบครัวได้ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ บ่ให้พ่อกับแม่ลำบาก ผลนั้นก็สิกลับมาหาเฮา เจ้าเชื่อข้อย เชื่อฉัน ฉันบอก ฉันบ่แม่นเจ้าแม่ดอก พอปึ๊บพ่อแม่สำบาย เฮ้ย เฮาก็สำบาย สบายใจ สุดท้ายผลอีหยังก็ตามมาทีหลัง ตามมา ทุกสิ่งทุกอย่างต้องตามมา ผลนะ ทำไปเถิด เดี๋ยวจะเกิดผล เห็นบ่เขาว่า แต่ไม่ใช่แบบรอคอยอำนาจวาสนา เดี๋ยวไปดูดวงไปอะไร ฉันก็เชื่ออยู่เรื่องนี้ แต่บ่แม่นว่าไปเบิ่งแล้ว โอ๊ย เขาสิว่าฉันรวยนอนเอดเลดอยู่ ไม่มีทางนะ บอกเลย ปัจจัยสำคัญก็คือตัวเฮาเนี่ยสำคัญที่สุด สมมุติว่าเพิ่นชี้นำว่า โอ้ย ปีนี้ดวงดีเด้อ ดวงดีเด้อ ดวงดี ขยันมากขึ้น ถ้าสมมุติว่าถ้าได้ดวงดีแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อไผมันเนาะ โอ้ย เธอเอ๋ย ถ้าดวงมันมาแล้วนะ มันจะสังเกตง่ายๆ เลยคนเรานะ มันจะทำอะไรเธอ มันจะง่ายไปซะทุกอย่าง เป็นทางลาดยางไปหมด ออดๆๆๆ ไปเลย บ่มีคำว่าขรุขระ บ่มีอุปสรรคปัญหาใดๆ หั่น ก็คือแบบว่าดวงเริ่มดี พอดีแล้วฟ้าวกอบ ฟ้าวโกย รู้ว่าเจ้าของเริ่มดวงดีแม่นบ่ กลับเมือบ้านหาพ่อหาแม่พุ้น แต่งขันห้าขันแปดพุ้น บูชา โอ้ย อันใดที่ล่วงเกินมาแล้ว ก็อยากให้พ่อแม่อโหสิให้ ขอให้ทำมาค้าขึ้นเด้อ ให้ลาวอวยพรให้ทำไมบัดนี้ ให้พ่อกับแม่อวยพรให้ แค่นั้นเธอเอ๋ย ฉันบ่แม่นเจ้าแม่ดอก ลอง บ่เชื่อฉัน ฉันน่ะ ก็บ่มีของดับของดี บ่ได้ห้อยอีหยังเด้ เห็นบ่ ห้อยแนวสวยเก๋ แต่ฉันสิไปไสเนี่ยฉันจะระลึกถึงพ่อกับแม่ฉันเป็นที่หนึ่ง จริงๆ ฉันว่ามันเพิ่นน่ะ เป็นมากกว่าพระอรหันต์ มากกว่าเกจิอาจารย์ดัง เธอลองดู เธอลอง เธอลอง ให้พ่อกับแม่สุขสำบายก่อน คนตามมา ตามมา ถ้าทำตัวเองสุขสบาย แล้วพ่อแม่ยังลำบากอยู่นะ คำว่าสุขสบายของเธอที่พ่อแม่เธอลำบาก มันแค่เป็นแค่ระยะสั้นเธอ ระยะสั้น เข้าใจไหม ถ้าพ่อแม่เธอสุขสบายแล้วปุ๊บ เธอสิสบายใจ เธอมีความสุข มันเป็นความสุขระยะยาว แต่ถ้าเธอเอาความสุขใส่แต่เจ้าของ ความสุขใส่แค่ตัวเอง โดยไม่มองคนข้างหลัง ว่าเขาก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ว่าเขาก็เป็นทุกข์อยู่ เธอจะมีความสุขแค่ระยะสั้น จริงๆ ฉันบ่แม่นแม่ชีแม่ออกแม่หยังทางใด ลองเบิ่ง ง่ายๆ เอง แค่นั้น แค่นี้ล่ะ ไฟจบแล้วเด้ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ นะคะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ